สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้านี่จ้ากระเทียมป่า เก็บมาแล้วเอามาตากไว้ก่อน มาตากไว้นี่อันนี้กระเทียมป่าอีกพันหนึ่งนะจ้า นี่กระเทียมป่าคือกันนี่อีกพันหนึ่งจ้ามันคนละสายพันธุ์นี่ อันนี้หมู่เอามาให้นี่อันนี้ อันนี้หมู่เอามาให้กระเทียมป่าอีกอันหนึ่งอันนี้กระเทียมป่าอีกสายพันธุ์หนึ่งเจ้าของไปเก็บเองนี่ อันนี้สิ แล้วก็ผักเสี้ยนพี่น้องนี่ ได้ผักเสี้ยนมาพร้อม นี่ล่ะพี่น้อง ไปป่ามื้อนี้ อันนี้สิเฮ็ดผักดองอู้หลายค่ะนี่ก็สิเฮ็ดผักดองไว้เฮ็ดผักดองแล้วก็สิ ไว้เฮ็ดอ่าต้มต้มจืด ผักต้มต้มจืดคือต้มจืดผักกาดดองใส่กระดูกหมูเด้อพี่น้องมันสิแซ่บนี่ ผักเสี้ยน เฮาเฮ็ดให้มันเป็นผักดองก่อนจักสิคั้นเป็นบ่ดอกคั้นไปตามสไตล์เจ้าของหั้นล่ะเนาะ ตอนคั้นก็สิอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าก็ เฮ็ดเป็นเฮ็ดพอกินได้นะเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นปานใด นี่กระเทียมอันนี้พี่น้องกินนี่สุดยอดเลยเด้อนี่นี่นี่ ถอนอยู่ก็กินแห้ง กินแห้งคัก อันนี้ก็หมู่เอามาให้ ก็สิ ผัดน้ำมันหอยกินบ่นี่อันนี้อันนี้สิผัดน้ำมันหอยกิน โอ้ ได้สองถุงนี่พี่น้องผักเสี้ยนนี่ถุงหนึ่ง นี่ถุงหนึ่ง อันนี้อีกถุงหนึ่ง ไปเก็บคนละป่าดินี่นี่อีกถุงหนึ่ง ป่านี่มันสีต้นยาวๆแน่ อันนี้มันเริ่มเหี่ยวแล้วตากให้มันเหี่ยวก็ล้างแล้วก็ คั่นออก มันยังบ่ทันเหี่ยวปานใด โอ้กล่องก็เป็นสีเนาะบัดนี้ ภาพมันเป็นสั้นๆ หลายคักนี่ มันเริ่มเหี่ยวแล้วตากให้มันเหี่ยวก่อนตากผึ่งแดดให้มันเหี่ยวก่อน กล่องมันสิมันมันมันเป็นน้ำไฟเด้อพี่น้องเด้อมันอาจสิเป็น ภาพเลื่อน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 ขึ้น มันเป็นน้ำไฟนี่ ได้ครบเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ผักเสี้ยน กระเทียมป่า พันพันหนึ่งอีกนี่ กระเทียมป่าอีกพันหนึ่งมีหลายสายพันธุ์เหลือเกินเนาะ พันธุ์นี้เอาไว้แต่คั่นคั่นผักดองก็ได้นี่ อืม อลังการหลายคักสิเฮ็ดจั่งใดเด้อบัดนี้หลายโลดโพดก็พอ แต่ว่าเราคั่นลงมันก็สิยุบเองของมัน ยุบลงเหลือบ่หลายดอก นั่นล่ะพี่น้องมาถ่ายเบิ่งมื้อนี้เข้าป่าได้กระเทียมป่า ได้กระเทียมป่าได้ผักเสี้ยน โอเคเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้เนาะจ้าเนาะ